สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับแป้งจาก พี วัน ค่ะ วันนี้นะคะ แป้งก็จะมีสินค้ามาแนะนำนะคะ เป็นจอ Android ตรงรุ่นนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นจอ Android ตรงรุ่นของรถ TOYOTA COMMUTOR นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ของอ่ายี่ห้อ MICHIGA นะคะ สเปคตัวนี้จะอยู่ที่ แรม สอง จิกค่ะ รอมอยู่ที่ สามสิบสอง จิกนะคะ เป็น Android เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ ค่ะ มีขนาดหน้าจอนะคะ อยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปลองดูแอปข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าเครื่องเล่นจอ Android ตรงรุ่นนะคะ รถ TOYOTA COMMUTOR ปีใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะคะ จะมีขนาดหน้าจอที่กว้างนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ จะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบ นิ้วกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแอปข้างในกันนะคะ ว่ามีแอปที่สำคัญอะไรกันบ้างค่ะ นะคะ กดเข้ามานะคะ แอปที่มีมาในเครื่องเลยนะคะ ก็จะมีแอปแผนที่ค่ะ มี Google Chrome นะคะ มีแอป Here We Go ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ จะเป็น จี พี เอส แบบออฟไลน์นะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ ก็สามารถเข้าได้ค่ะ แล้วก็มี YouTube นะคะ โดยแอปเหล่านี้นะคะ จะมีมาในเครื่องเลยค่ะ ยี่ห้อ MICHIGA ของเรานะคะ โหลดมาให้แล้วค่ะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการโหลดแอป อ่า เพิ่มเติมนะคะ เราก็สามารถล็อกอินเข้าใช้งานนะคะ แล้วก็โหลดได้ที่ Play Store ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเข้า YouTube กันนะคะ อ่า เข้า YouTube นะคะ อันนี้ก็ทำเป็นแบบสองหน้าจอกันแล้วนะคะ ก็สามารถเล่นสองหน้าจอได้ค่ะ หรือเราอยากจะกลับไปแบบเล่นหน้าจอเดิม เราก็กดตรงนี้ค่ะ ค้างไว้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เราก็กด YouTube เนี่ยค่ะ เราก็สามารถเล่นแบบหน้าจอเดียวนะคะ หรือว่าถ้าอยากเล่นสองหน้าจอนะคะ ก็กดไปที่เดิมค่ะ แค่จิ้ม อ่า ออกตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็กดที่เดิมค่ะ กดตรงนี้ค้างไว้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็สามารถเข้าแอปอื่นได้ อย่างเช่นแอปแผนที่อะค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ
อยู่กันสามคน
สามารถเล่นสองหน้าจอได้เลยนะคะ ก็ทำงานลื่นไหลค่ะ ไม่สะดุดนะคะ
ก็ถึงจะเด้งไปเด้ง
เนี่ยค่ะ หรือเราอยากจะเช็คดูว่า Android ของเราเป็น Android เวอร์ชันอะไรนะคะ เราก็กดเข้าไปตรงนี้ค่ะที่ตั้งค่านะคะ เราก็ไปที่ระบบค่ะ ไปที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ค่ะ นะคะ เราก็จะรู้เลยว่าตัว Android ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ นะคะ ข้อมูลฮาร์ดแวร์จะเป็นแบบ สี่ core ค่ะ ROM สามสิบสอง จิก แรม สอง จิกนะคะ
ฮัลโหล
ก็ทำงานลื่นไหลค่ะ
เออจองหูราคาดี
ไม่
เอฟดีเอสดี
สะดุดนะคะ
ตัว ดี เอส
หรือ
ก็
เราอยากลดสีของจอนะคะ เราก็ลดตรงนี้ได้ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียง ลดสีได้ค่ะ ตรงนี้เป็นเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ
ตัวนี้ ดี เอฟตัว มันเป็นแง้มๆเนี่ยมันเป็นตัว
ค่ะ หรือตอนขับรถกลางคืนเราอยากพักหน้าจอ
หก channel ห้า channel
แล้วก็กดตรงนี้ค้างไว้ค่ะ
ตัว วะ
นะคะ ภาพก็จะดับนะคะ พักหน้าจอถ้าเราขับรถตอนกลางคืนนะคะ เสร็จแล้วอยากกลับไปเหมือนเดิม แล้วก็จิ้มตรงกลางค่ะ แล้วก็กลับ
หกหลาย
ไปเหมือนเดิมค่ะ
สามหมื่นแล้วมั้งเนี่ย
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเจ้าจอ Android ตรงรุ่นของรถ TOYOTA COMMUTOR ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ พี วัน ทุกสาขานะคะ หรือจะติดต่อมาได้ที่ พี วัน สาขาเชียงรายค่ะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม ห้า สาม ศูนย์ แปด ค่ะ สามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาโปมาร์เก็ต ดอท คอม ค่ะ ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แป้งลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bring back the summer.